ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง กันมากัน
ใช่โปกดักโปกดัก
หมาจุดค่ะหมาจุดค่ะ
แล้วกระโปรงก็เป็น Wonder Woman มากเลยฮะ
ค่ะพร้อมที่จะทำท่าวัวได้ตลอดเวลา ชอบชุดนี้จะทำอะไรนะ
I know that no, no, shake my wheel, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum. Hola amiga, hola amiga, on your temper, on the side. Yeah, hola amiga, hola amiga, let your spirit take it higher. Around the world in a day, don't no, no, shake my wheel, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, bum, bum, shake it, shake it, oh,
ศิลปินเอกตะเกียงคุณเอกตะเกียง
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ศิลปิน
มีใครอีกครับ
รายการผู้ว่าพาเที่ยวก็
คุณโจแอนบุญสูงเนินค่ะ
มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
และอีกหนึ่งวงดนตรีพรุ่งนี้
วันนี้ผม มาอยู่ที่ปายครับ
พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับหลายคนที่เป็นแฟนๆของรายการ Thailand Got Talent
เพื่อจะต้อนรับลมหนาวนะครับ ในรายการ
กับวงนี้เลย เอสแอล Music
ดนตรีรับลมหนาวที่ปายนะครับ
พรุ่งนี้มาเจอกันที่นี่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชม
คนเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมได้มาเที่ยว
ดนตรีที่สร้างชื่อ
ใช่ครับ
ชม
เสียงระดับประเทศเลยนะคะ
ฟังดนตรีเพราะๆ
ครับนอกเหนือจากจะมีวงจากเชียงใหม่แล้วพรุ่งนี้ปกติจะเห็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่า
ในวันที่สอง และวันที่สาม มกราคมปีใหม่ เป็นของขวัญซึ่ง ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดเพื่อที่จะให้
อีกหนึ่งชื่อเสียงที่ทำให้คนเมืองปายมีความสามารถและจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้คือพี่ๆผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ
คืนความสุข ให้แก่พี่น้องประชาชน ชาวแม่ฮ่องสอนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยังรวมตัวกัน
ที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เล่นดนตรีวง
เป็นดนตรีจิตอาสาค่ะ
แล้วก็จะได้
ใช่ครับ
ปายรู้นะคะ
ให้ นักท่องเที่ยว
ครับ
ตรงไหนนะคะเห็นหรือยัง
เนี่ย ได้รับบรรยากาศที่สวยงามใน
ยังไม่เห็นเลยพรุ่งนี้ต้องมาดูเหรอฮะ
เราต้องไปดูตอนตอนตอนนี้เลยไม่
กามค่ำคืน ในลมหนาว
อ่
ได้นะคะ
นะครับ
า
ประการที่สามก็คือเพื่อ
ต้องรับชมตรงนี้นะคะ
ครับเอาละครับ
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้บริการเนี่ย
อากาศหนาวไหมครับ
ได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ
ใครหนาวใจขอเสียงหน่อยแล้
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ชม
ว
ได้มาชมบรรยากาศ
และช่วงนี้เราจะพาทุกท่านพบกับดีว่าเมือง
ในดนตรีรับลมหนาวได้ครับ
Set fire
สัปดาห์นี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของการจัดงานเทศกาลปายดีว่า Music Festival คอนเสิร์ตรับลมหนาวที่อำเภอปาย เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวอำเภอปาย ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง
Dumb ways to die, so many.
Set fire to your hair.
โดยในช่วงค่ำของวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางเป็นประธานเปิดงาน เทศกาลปายดีว่า Music Festival ซึ่งจัดขึ้นระหว่าง สองถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ปายวิวพอยต์ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดในงานมีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดัง เช่นคุณแอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตร คุณวิยดาโกมารกุลณนคร มัมลาโคนิก สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นอย่างมาก
Pie. Dumb ways to die.
สิ่งที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจของคน อ่านหนังสือเล่มไหน วนเวียนวกวน แต่ไม่นานยังเข้าใจ บอกให้ฉันรับรู้ บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อนใจ แต่ถ้าฉันได้เห็น แววตาข้างใน ไม่เหมือนคำที่พูดเลย ใครร้องได้บ้าง ใจคนเรา ไม่เห็นต้อง อย่างฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากจะแข็งหรือไม่ แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน ทุกๆคนเกิดทันเพลงนี้นะ นะอ่าโอเคเพราะงั้นต้องร้องได้นะ แล้ว มาเลยไม่ต้องเขินนะ ใช้ความเรา ไม่เห็นต้อง อย่างฉันก็ทำก็เป็นเหมือนยังเคยบอกเลยจากใจว่า ปากจะแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน อยากได้ยิน ใช่ป่ะแค่นี้ก็บอกกันไม่ได้ป่ะ แค่ขอแค่นี้ใช่ไหม แค่อยาก ได้ยิน ว่า รัก กัน กี่นานกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้น ดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวจางฟ้า ขอให้มีสายตาหวานละเมอ แม้จะสิ้นแผ่นดินนะเธอ ให้ได้ใจยิ้มเธอชื่นใจ ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักรักเธอเข้าไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกแหลกลานสิบครั้ง ฉันก็ยังหวังใจรอคอย แม้จะสิ้น วิญญาณเลื่อนลอย ก็จะคอยพบเธอชาติอื่นใด ถึงจะสิ้น วิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้นดวงจันทร์ไทยไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอให้มีสายตาวันละเมอ แม้จะสิ้นแผ่นดินนะเธอ ให้ได้ใจยิ้มเธอชื่นใจ ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักรักเธอเข้าไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงเลือนลอยถึงโลกแตกแหลกรอนสิบครั้ง ฉันก็ยังหวังใจรอคอย แม้จะสิ้น วิญญาณเลื่อนลอย ก็จะคอยพบเธอชาติไหน ก็จะคอยพบเธอชาติไหน
จัดดนตรีในวันนี้นะครับวันที่สองมกราแล้วก็วันที่สามมกราห้าแปดนะครับ เพื่อรับปีใหม่คืนความสุขให้กับประชาชนนะทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศและคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตลอดปีนะครับเรามีจะมีการจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยวการจัดดนตรีที่ปายซึ่งมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากในปีนี้เป็นการ คืนความสุขให้แล้วก็ให้ คนนักท่องเที่ยวมาชมดนตรีจะมีดนตรีทั้งสากล ทั้งดนตรี ลูกกรุงนะครับแล้วก็ดนตรี ทางลูกทุ่งพื้นเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยครับก็ขอให้เชิญชวนประชาชนมาเที่ยวชมการดนตรีในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวเห็นดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม เมื่อเปิดสวรรค์เปิดทางให้เธอนั้นว่างให้ฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสที่นี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกผิดที่เหมือนกันแต่เธอก็เขินอาย อย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเขินฉันกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ อ้าว หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ไอ้ไอ้ยาก็พอ โอ้และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ ไอ้ไอ้ยาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Yeah, yeah, yeah.
ค่ะก็ปีใหม่ก็เพิ่งผ่านพ้นมาไม่นานนะคะ สำหรับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะชาวแม่ฮ่องสอนนะคะ สำหรับทุกจังหวัดเลยดีกว่าที่เราได้ไปมีโอกาสไปเยือนนะคะแต่วันนี้เป็นวันของแม่ฮ่องสอนเป็นวันของปายนะคะก็ ขออนุญาตถือโอกาสบอกว่า มิตรภาพนะคะ ความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้ในทุกที่ทั่วไทยที่ได้ไปนะคะก็ขอให้ความรู้สึกดีๆอันนั้น ย้อนกลับไปสู่ทุกคน ร้อยเท่าพันเท่านะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ มีความสุขมากๆขอให้ทุกๆท่าน สมปรารถนาทุกๆอย่างในปีใหม่นะคะปีนี้แล้วก็ทุกๆปีตลอดไปขอให้ได้อยู่ท่ามกลางคนดีเพราะว่า ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนดีสิ่งต่างๆก็ง่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ตัวฉันเองก็รู้ ว่าเคยไม่ดีแค่ไหน และฉันก็คงเสียใจที่ฉันไม่เคยแคร์ วันนี้ฉันก็รู้เหตุผลที่เธอมีคนดูแล เข้ามาแทนที่ฉันด้วยเหตุใด คนที่ดีอย่างเขา กับคนที่เลวอย่างฉัน ไม่มีทางจะเหมือนกันและฉันก็เข้าใจ เธอเลือกคนถูกแล้วเมื่อฉันมันไม่คู่ควรอะไร และต่างกันราวฟ้า กับดิน แต่อยากให้รู้ไว้อย่างว่าคนที่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่มี หัวใจ คนที่มันเลวแต่บางครั้งมันไม่ตั้งใจไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นคนไม่ดี ตัวฉันเองก็รู้ว่าวันนี้คงจะสายเธอบอกว่าในหัวใจ ฉันพร้อมจะทำดี คงไม่มีอีกแล้วที่ฉันจะมีเธอทุกนาที อย่างในวันที่แล้วที่ผ่านมา แต่อยาก รู้หรือยังว่าคน ไม่ใช่ไม่มี หัวใจ คนที่มันเลวแต่บางครั้ง มันไม่ตั้งใจ ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็น ตัวฉันเองก็รู้ว่าวันนี้คงจะสายเธอบอกว่าในใจ ฉันพร้อมจะทำดี คงไม่มีอีกแล้วที่ฉันจะมีเธอทุกนาที อย่างในวันที่แล้วที่ผ่านมา ยิ่งมองเธอกับเขายิ่งเข้าใจ ขอบคุณค่ะ มันเป็นยังไงไอ้เรื่องอะไรที่มันทำลำบากเรานะจริงๆยิ่งอยากยิ่งเย็นยิ่งชอบใหญ่ ใครจะนินทายิ่งเกิดปัญหายิ่งท้าทายเท่าไรเรายังทำไปจะกลุ้มใจก็ไม่เคย อะไรสบายง่ายดีก็ดูไม่สนใจ ก็ทำไปบ่นไปก็ดีเหมือนกัน ใครใครก็เตือนว่าคงฟันเฟือนไปสักวันแต่เกียรติตะกายอะไรกันนักหนา เฮ้อ ก็อุปสรรคมันเยอะดี อุปสรรคมันเยอะดีอย่างนี้ไม่น่าเบื่อ ก็อุปสรรคมันเยอะไง ต่อให้หนักจนแทบตายยังไงก็ไม่ถอย ก็อุปสรรคมันเยอะดี อุปสรรคมันเยอะดีอย่างนี้ไม่น่าเบื่อ ก็อุปสรรคมันเยอะไง ต่อให้หนักจนแทบตายยังไงก็ไม่ถอย Yeah. ดวงดาวเมื่อแผ่วแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักให้ใภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหา รักกันทำไม รักบางคราพาใจพาเศร้าหมอง บางครั้งทำให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันนะ คือฝันไป ท่ามกลางดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน
สวัสดีค่ะ เป็นใครไม่ได้ค่ะป้าโองนะคะจากสงครามนางงามหรือพี่มัมลาโคนิกส์ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มามินิคอนเสิร์ตที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวแม่ฮ่องสอนทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเราก็ต่อสู้ชีวิตกันต่อไป ปีใหม่นี้ขอให้ท่านได้พบได้เจอแต่สิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งเก่าที่ไม่ดีในปีที่แล้วก็ทิ้งมันไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีและความหวังดีจากมัมลาคอนิกส์ค่ะ นายกสมาคมกึ่งสตรีแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ อีอี
บอกฉันซ้ำๆว่าเธอ แต่ไง วันนั้น เอาท่อนนี้ เมื่อเธอ เมื่อรัก ฉัน จะช้ำใจ เอ่ยสักคำที่ดีกว่านี้ สักคำที่ดีกว่าคำเสียใจ คำที่ทำให้เราจบสิ้นกันไป จากวันนี้จนตาย ก็พอ คำที่ทำให้เราจบสิ้น กันไป จากวันนี้จนตาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ใจคงขาดวิวถ้าเธอต้องซิ้วเพราะมือมือดีต่อไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจให้มือไว้ก่อนก็ดีอ้าว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้ อีกทีหนึ่ง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
สวัสดีค่ะ ตุ๊กวิยดากรมกุลนครนะคะ ตุ๊กขออวยพรให้ชาวแม่ฮ่องสอนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยเฮงเฮงโชคดีโชคดีโชคดีกับปีแพะปีใหม่นี้ค่ะ Happy New Year ค่ะ
ครับรายการวันนี้ รายการผู้ว่าพาเที่ยวซึ่งพามาเที่ยวที่ปาย ผมรู้สึก ดีใจมากที่ พี่น้องประชาชนที่มา ชมดนตรีเนี่ยนะครับดนตรีรับลมหนาวเนี่ย เขามีความสุข เขาได้แสดงออกได้นักร้องดังๆมาร้องเพลงไพเราะให้เขาได้ฟังนะครับมีคนมาแน่นมากหลายพันคนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตามนโยบายรัฐบาลที่จะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการที่เราได้จัดดนตรีในวันที่สองและวันที่สามเพื่อให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวที่ปายแล้วก็ได้รับ ลมหนาวแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่เขามีความสุขมากๆผมเห็นประชาชนมีความสุขและดีใจมากเพราะฉะนั้นรายการผู้ว่าพาเที่ยว ในค่ำคืนนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ